สวัสดีค่ะ เจ๊รุ่ง ชาแนลค่ะ ร้อนมากเลย ห้าสิบองศาหรือเปล่าไม่รู้นะ ร้อน พัดลมนี่เปิดไม่ได้เลย เปิดพัดลมเนี่ย โอ้โห ไอร้อนแบบสุดๆเลย นี่พัด พัดก็ไม่อยู่ เวลาลมมันพัดมาปุ๊บเนี่ยคือแบบร้อนแบบฟูบเข้ามาเลย สุดยอดเลย อยู่ไม่ไหวแล้ว จะกลับบ้านแล้วเหมือนกัน ไม่ไหว ร้อนมาก อุตรดิตถ์ร้อนมาก กลับเมืองชลดีกว่า กลับเมืองชลยัง อากาศยัง เย็นๆร้อนๆมันไม่หนาวอย่างนี้ไม่ไม่ร้อนอย่างนี้ อันนี้โอ้โห ร้อนมาก แห้งแล้งแบบสุดๆ ไม่น่าเชื่อเลย แล้งมาก เออ เราก็ไม่เคยมาแบบนี้สักทีเนาะ พอมาปีนี้โอ้โหสุดยอด ไม่เคยมาเลย ไม่เคยกลับบ้านแบบเมษาสักทีเลย ร้อนมากสุดๆ อืม ร้อน ไม่ต้องออกกำลังกายเลย เหงื่อ เป็นยาง <laughs> เป็นยางทั้งตัวแล้วเนี่ย ร้อน จะอยู่ให้ขาวหน่อยกับดำนะฮะ เหมือนอบซาวน่าเลย แบบนี้เลย อบซาวน่าพอเข้าไปอยู่ในนั้นก็แบบนี้เลย วับแบบนี้เลย ร้อนแบบสุดๆเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โห ร้อนมาก แปลกนะพ่อกับแม่อยู่ได้ไง อยู่แบบร้อนๆอย่างเงี้ยเนาะไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปไล่ไปสวนก็เหมือนกันนะโอ้โห นึกว่าจะเย็นมั่งร้อนร้อน ต้นไม้ต้นไร่ไม่มีเลยอ่ะแห้ง แล้งไปหมดเลยอ่ะ อะไรจะขนาดนั้นก็ไม่รู้ ได้ จะไปไหนแต่ละทีเนี่ยต้องไปตอนเช้า กับตอนเย็นประมาณสักห้าโมงไปแล้ว ห้าโมงไปแล้วยังร้อนเลยให้ดูเลย ปกติห้าโมงหกโมงเนี่ยก็จะแบบอากาศไม่เย็น มันก็จะเย็นหน่อยนะ อันนี้ไม่ร้อนสุดๆ ไม่ใช่สี่สิบองศานะห้าสิบองศา ร้อนมาก แล้วก็ฝุ่นเต็มหมดเลย ฝุ่นมองเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนเมฆเหมือนอะไรเงี้ยนะ ขาวโพลนไปทั้งหมดเลยมองดูข้างนอก ฝุ่นเต็ม ขนาดฝุ่นเต็มเนี่ยแทนที่จะร้อน จะเป็นลม อาบน้ำวันไม่รู้กี่รอบเลย จะไปนอนอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้ว ร้อนมาก นี่เฉพาะแค่วันที่เท่าไหร่เองเนี่ย ที่เจ็ดที่แปดเองเนี่ย โอ้โห ร้อนขนาดหนักเลย อยู่กันไม่ได้เลย ได้ถ้าลูกสาวมาเนี่ยสงสัยจะจะอยู่ไม่ได้เลย กลับกันแล้วเนี่ย นี่แตงกวาไม่ได้มา ดังนั้น โอ้โห สุดยอด อยู่ไม่ได้ เราก็นึกว่าเราจะมาอยู่ไม่กี่วัน ปรับอากาศแล้วก็คือจะเข้า โอ้โห เรายิ่งหนักเลย ร้อนเหงื่อท่วม ถ้าใส่เสื้อแบบที่มันซับน้ำหน่อยนะโอ้โหโซกเลยละไปเหงื่อนี่ยังเป็นยางอยู่เลยเนี่ยเหงื่อออก รูขุมขนเปิดทุกรู ร้อนจริงๆเลย เหมือนก่อเตาย่างปลาย่างอะไรประมาณนั้นนะอืม ก่อเตาย่างปลา นั่งย่างปลาแบบแบบนั้นเลย ความร้อนอะลมร้อนวิ่งมากับที่จะเย็นหน่อยเปล่าลมร้อน วับวับวับมันจะสุดยอดของการที่ร้อน ร้อนมากๆ แต่ทีนี้ว่าใครกลับบ้าน บ้านใครบ้านมันก็คงจะร้อนหน้าดูนะ <laughs> แต่เขาก็อยู่ไม่กี่วันก็กลับกันแล้วงั้นนะเออไม่มีอะไรมากมายแค่นี้แหละ มาเล่าให้ฟัง <laughs> ว่ามันร้อนขนาดไหน อย่าลืมกดติดตามเจ๊รุ่ง ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ